ขึ้นมาอยู่บนรถอีกแล้ว อะไรขึ้นมาก่อนเขาทุกทีเลย เพื่อนๆคราวนี้เราจะไปที่ตลาดกัน อันไหนนะ ที่อุ้มหาไว้เพื่อนๆสามารถหาพวกโบชัวแบบนี้นะได้จากพวกตามเคาน์เตอร์ของโรงแรมเลยนี่ไงที่อุ้มจะไป MAKICHI PUBLIC Market โอ้โหอันนี้สบายมากเลยเพราะว่าเขามี map code ไว้ให้แล้ว กด destination map code 28 กิโล ไป นี่ตอนนี้อุ้มกำลังขับเข้าไปที่นาฮาแล้วขึ้นทางด่วน ค่าทางด่วน300 เยนนะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่ที่อุ้มมาเที่ยวที่โอกินาวานะคะเพื่อนๆเช่ารถขับมาวันนี้ก็วันที่5แล้วนะวิ่งมาประมาณ300กว่ากิโลดูน้ำมันดิ แค่ครึ่งถังเองอะที่รถไปอะอุ้มว่าทางทริปนี้นะถังเดียวอยู่ โอ้นี่อุ้มว่าเราเข้าเขตตลาดแล้วล่ะเพื่อนๆเพราะว่า ดูจากใน GPS เนี่ยเขาบอกว่าอีก400 เมตรถึง นี่ กำลังจะขึ้นลานจอดรถแล้วนะ ถึงแล้วลงเลย ตอนนี้อุ้มก็พาเพื่อนๆมาถึงแล้วนะคะที่ตลาดมากิชิมาร์เก็ตนี่ลักษณะมันก็จะดูเป็นตลาดเลยเห็นไหม มีโดมโค้งเวลาฝนตกก็เดินได้สบายเลยของที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะขายเป็นพวกอาหารพวกของฝากขนมหรือว่าจะเป็นพวกเนี่ยเสื้อผ้าชายหาดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันไม่ใช่แบบถนนที่เป็นของแฟชั่นอะไรนะมันก็คือเหมือนตลาดให้เดินซื้อของฝากของที่ระลึกได้ เคยเห็นตลาดสดญี่ปุ่นไหมเดี๋ยวพาไปดูโอ้โหการจัดวางนี่เหมือนตลาดสะพานใหม่แถวบ้านเลย จริงๆว่าตลาดมันก็เหมือนกันทุกที่จริงๆเนาะ ลักษณะเหมือนบ้านเราเลยอะ โหยมาเดินตลาดญี่ปุ่นก็ต้องมาดูอาหารทะเลสิเนอะ โอ้ กุ้งตัวใหญ่มากอะ ตัวเท่าข้อศอกอุ้มอะ โอ้ยอันนี้มีปลาแปลกๆเยอะเลยโอ้ยอันนี้ของจริงนะไม่ได้เป็นแบบเขาไม่ได้ mock up ไว้นะตาใสเนี่ยตัวจริงนะมันนุ่มๆจริงๆเลยอ่ะอันนี้ตัวอะไรอ่ะこれは何ですかยาชิกานิ ยาชิกานิตัวนี้มันชื่อยาชิกานิเพื่อนๆดูดิหุยตัวไม่ถูกเนี่ย 5,300 เยนอ่ะเหมือนกุ้งผสมกับปูอ่ะมันมีกล้ามเหมือนปูแต่ว่าตัวมันอะเหมือนกุ้งเลยอ่ะ โอ้อันนี้ก็หน้าตาเพื่อนๆมันเดินตลาดนี่มันก็สนุกดีนะมันเจอสัตว์แบบที่เขากินกันน่ะที่คนพื้นเมืองเขากินกันแล้วหน้าตามันแปลกๆแบบที่เราไม่เคยเห็นนะตัวนี้มันเหมือนปูผสมกับกุ้งอ่ะ มันไม่ใช่กุ้งดิกั้งผสมกับปูอ่ะเหมือนเลยอ่ะ เฮ้ยมันมีขนด้วยเพื่อนๆตัวอะไรไม่รู้อ่ะทำความรู้จักกันไว้แล้วกัน โหยตัวนี้คุ้นเคย ดูกล้ามดิยังกับไปเล่นฟิตเนสมาใหญ่มากถ้าทางเนื้อจะอร่อย ตัวนี้300 ถึง 500 เยน200 บาทโหกินในไทยประมาณตัวละพันน่ะ ยังไม่รวมมาไปผัดผงกะหรี่นะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆคงสงสัยว่าคนญี่ปุ่นเขากินปลาปลากระเป้ากันนี่ไง นอนตาแข็งอยู่เนี่ยกินแน่นอนเขาขาย เดี๋ยวลองขึ้นไปชั้น2กันบ้าง ชั้น2ก็คือเป็นโซนร้านอาหารนะเพื่อนๆ อ๋ออันนี้เป็นพวกราเมนกินแล้ว ข้าวหน้าปลาดิบกินแล้วอันนี้ร้านอะไรอ่ะอันนี้มีองุ่นทะเลด้วย มีมะระมีพิซซ่ามะระข้าวแกงกะหรี่ดีปลาหมึกพวกมะระเนี่ยนะมันเป็นอาหารพื้นเมืองของคนโอกินาวาด้วยนะเดี๋ยวอุ้มลองร้านนี้แหละ เพื่อนๆคงจะเคยกินพิซซ่ากันแต่ว่าที่นี่เขาเป็นพิซซ่ามะระก็คือโกยาพิซซ่า โกยะก็คือมะระนั่นเองโกยะพิซซ่าแล้วก็อีกอันนึงก็เห็นไหมนี่ โกยะซัมปุรุก็คือ มะระผัดนั่นเองมะระผัดไข่เดี๋ยวอุ้มสั่งอันนี้ สั่งไป3อย่างเดี๋ยวรอนะ โอ้มาแล้วอูมิโมโดะเดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มมันเป็นออกเปรี้ยวๆหวานๆไอ้เจ้าองุ่นทะเลนี่นะเขากินกันเหมือนกับแก้มของที่เมืองนี้กันเลยนะ รสชาติกลมกล่อมพอดีเลยมันกรึบๆดีอะ มาแล้ว มะระผัดไข่ มะระไทยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะรสชาติออกขมๆอุ้มก็ไม่กินเหมือนกันแต่เดี๋ยวลองมะระ OKINAWA หน่อยถ้ากินเปล่าๆอุ้มว่ามันก็คง อาจจะกินยากหน่อยแต่ว่าอันนี้เขาผัดมากับไข่แล้วก็ผัดมากับเหมือนคล้ายๆกับแฮมแล้วอ่ะ เดี๋ยวลองคลุกๆ เพราะว่าความหวานของน้ำ ไข่ที่เราก็ใส่แฮมเนี่ยมันทำให้กลบรสชาติขมของมะระไปได้ พิซซ่ามาแล้ว ไหนลองชิมพิซซ่ามะระบ้าง แป้งบางเฉียบ ลองเอาแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนนะ กรอบดีอ่ะ <laughs> ยืดมาก อันนี้ไม่มีรสชาติของความขมของมะระเลยอ่ะอันเนี้ยมันก็คือทูน่าแล้วก็แป้งมันบางกรอบมากเลยอ่ะ เดี๋ยวลองใส่ซอสสิ ซอสเขาเป็นแบบซอสแบบเผ็ดอ่ะน้ำจิ้มเผ็ดแต่อุ้มว่าไม่ใส่เลยเลยอร่อย ใครอยากจะลองชิมพิซซ่ามะระนี่นะก็มาลองกินเลยร้านเอ็น พิซซ่ามะระมะระผัดไข่พิซซ่ามะระมะระผัดไข่แต่อุ้มชอบพิซซ่ามะระ ตรงโซนนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับเขาขายของทั่วไปนะก็ขายพวกเนี่ยผลไม้ขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ยปกติก็คือโซนด้านนอก อันนี้ร้านอะไรอ่ะ กินโจ อ๋อเขาขายเป็นไอเนี่ยเพื่อนๆน้ำมะระอย่างที่อุ้มบอกว่าคนโอกินาวาเนี่ยเขากินมะระกันเป็นเหมือนแบบของพื้นเมืองของคนที่นี่เลยเดี๋ยวลองสั่งให้ดูมะเขากินกันอุ้มว่าอุ้มน่าจะกินได้นะก็คือคนพื้นเมืองเขาก็กินกันนะ
ストレート。
โกยะชิโตสึโกยะมิกซ์ชิโตสึ
ミックス一つ、ストレート一つね。
ใช่ ใช่เขาบอกว่าให้เอาเป็นโกยะอย่างเดียวเลยก็คือเป็นน้ำมะระสดเลยอย่างเดียวกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นน้ำมะระผสมกับผลไม้อื่นๆ ได้มาแล้วสองอย่างเลยนี่ไงอันนี้เป็นแบบน้ำมะระเพียวๆเลย อันนี้เป็นแบบน้ำมะระ mix กับผลไม้ เดี๋ยวลองกินแบบสตรองก่อนเลยดีกว่าฟองฟอดเลยโอ้ยคนแถวนี้เขากินกันอุ้มก็คนพื้นเมืองลองดูดดูดิสักปืด โอ้ย ขอกินน้ำเลยนะ อันนี้ค่อยชั่วหน่อยวันนี้อุ้มว่าอันนี้อุ้มโอเคถ้าเพื่อนๆมานะ อยากลองก็สตรองเลยแต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบกินได้อร่อยหมดถ้วยก็ เป็นแบบ mix เพราะว่ามันเหมือนกับเจือจางกับผลไม้อันอื่นไปด้วยอ่ะ อุ้ยนี่มีคนเขาสั่งแล้วอ่ะอันนี้เขาสั่งโกย่าจุยส์ก็คือน้ำมะระนั่นแหละที่เขากินกันน่ะ เขากินหน้าตาเฉยเลยอ่ะ นี่ง่ายเดสกะ <laughs> ผมถามเขาว่าขมไหมเขาบอกก็ขมแต่ก็กิน โอ้ย ลุงกินหมดแล้วอ่ะ เอาอีกไหม <laughs> ไม่เอาเพื่อนๆลองดูดดูแล้วกัน ไม่ไหวอ่ะอ้วงมันขมเกินถ้าเพื่อนๆคนไหนมาที่โอกินาวานะคะแล้วก็อยากจะมาลองกินน้ำมะระเพื่อสุขภาพนะก็มาได้เลยร้านนี้ กินโจเห็นไหมเดี๋ยวอุ้มพาเพื่อนๆไปต่อที่ร้านชาเลยดีกว่าร้านชาร้านนี้นะมันเป็นร้านชาในแบบฉบับของโอกินาวาก็คือสามารถหาทานได้ที่โอกินาวาที่เดียวเท่านั้นเองจากร้านมะระขมนี่นะเพื่อนๆใช้เส้นทางนี้เลย เดินตรงมาตรงนี้นี่ตามมืออุ้มเลยนะ ใช้เส้นนี้ เดินไปเลย